สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้จะมารีวิวสละ สละอันนี้นำเข้าจากอินโดนะจ๊ะ เป็น สละปนโดะ ลูกค่อนข้างโตเลยทีเดียว เดี๋ยวจะให้ดูนะ อันนี้ที่แกะไปแล้วบางส่วนก็มีชิมไปแล้วบางส่วน นี่เป็นปนโดะจากอินโดนำเข้านะจ๊ะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาชิมให้ดูว่าข้างในเขาเป็นยังไง เขาจะสู้สละ ปนโดะในไทยได้หรือเปล่า แป๊บหนึ่งนะ แกะก่อน อันนี้นะคะ ก็จะมีช้ำจากการขนส่งบ้าง ก็คงใช้เวลาในการเดินทาง แล้วก็น่าจะเก็บไว้ สักพักหนึ่ง ก็เลยไม่ค่อยสดเท่าไหร่ เรามาชิมกันเลย เนื้อเขาจะเหลืองไม่ขาวเหมือน ปนโดะในไทยนะคะ เนื้อจะเหลืองแต่ก็ไม่ถึง ไม่ถึงดูข้างใน ก็ ไม่ถึงกับเป็นสายน้ำผึ้ง กึ่งกึ่งกลางๆ สายน้ำผึ้ง อ่อนลงมาหน่อย หอมความเป็นสละ เม็ดค่อนข้างโต มีความ เนื้อบางกว่า ปนโดะในไทยอยู่เหมือนกัน เม็ดก็ ไม่ร่อน เดี๋ยวนะ อันนี้คือขนาดของเม็ด เม็ดไม่ร่อน เทียบแล้ว ในไทยไม่แพ้เลย สวัสดีค่ะ